คุณเชื่อไหมว่ามีเมืองโบราณที่ตั้งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเกือบ สองพันสี่ร้อยสามสิบ เมตร บนสันเขาที่เหมือนจะลอยอยู่บนเหนือหุบเขา และยังคงรักษาโครงสร้างคอนกรีตหินจนมาถึงทุกวันนี้ สถานที่แห่งนี้ก็คือมาชูปิกชูของเปรู MachuPicchu ถูกสร้างขึ้นในยุคอินคา ช่วงศตวรรษที่ สิบห้า โดยเชื่อกันว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหรือศูนย์พิธีกรรมของจักรพรรดิอินคา เป็นสถานที่ที่น่าทึ่งกับการก่อหินที่แนบสนิทไม่มีปูนเชื่อม แต่ยังคงตั้งตระหง่าท้าทายเวลา เรื่องหนึ่งที่ทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นตำนาน คือการหายไปจากสายตาชาวยุโรปเป็นร้อยปี จนกระทั่งนักสำรวจตะวันตกนำภาพและเรื่องราวของที่นี่ไปเผยแพร่ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทำให้โลกหันมาสนใจสถานที่แห่งนี้นอกจากความสวยงามยังคงเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมอินคาถึงเลือกสถานที่แห่งนี้ วิธีขนหินขึ้นมาบนสันเขาชันแบบนี้ ใช้แรงงานเท่าไหร่ แล้วโครงสร้างพวกนี้ผ่านมาได้อย่างไร ทั้งที่ภูมิอากาศแปรปรวน และแผ่นดินถล่มเป็นเรื่องปกติของภูเขาสูงแห่งนี้ นักโบราณคดียังถกเถียงกันอยู่ว่ามันคือเมืองพิธีกรรม ป้อมปราการ หรือพระราชวังกันแน่ ทุกวันนี้กลายเป็นสถานที่โด่งดังไปทั่วโลก